วายลงเกือบเต็มกราฟแล้วดอกนี้หกพันนะ โอ้โห สวัสดีสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยแล้วกันนะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ รอบนี้มาเจอกับเกมหนู หนู Fortune Mouse ไป ไปกันดีกว่า ทุนมาพันสองหมีไหลสิบก่อนเลย ไหลสิบก่อนสิบหมุนแล้วกัน เปิดเทอร์โบกันด้วย อือหือ มาทุกดอกแต่มาน้อยจัด โอ้โห ถึงแดกมาก่อนนะ ดอกนี้ มา ขออีกสิบหมุนดิ ขออีกสิบหมุนดิ เฮ้ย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  โอ้โห โอ้โห น่าเกลียดเกิน น่าเกลียดเกิน ไปไหลก่อน หนูไม่ดงไม่โดดเลยเว้ย โอ้โห หนูชาร์จอย่างเดียวนะดอกนี้ ไม่ ไม่หวั่นไม่ไหว สามสิบหมุนเลยแล้วกัน ขอสามสิบหมุนเลยแล้วกัน ดูดิว่าจะยังไง โอเคอยู่ มาสองร้อย โอเคอยู่ ไป ไหลกันก่อน ไหลกันต่อ โอ้โห หล่นอีกฮะ อีกพันหนึ่งนะดอกนี้ เออ สวย ไม่ถ้ามาเต็มนะ ถ้ามาเต็มหน้านะ ไปก่อน ไหลก่อน เออ มาอีกสองร้อย ไหลกันไป ไหลกันไป อึ๊บ อึ๊บ อือหือ ยังไม่มา เอาดี ไหลก่อนดิ โอ้โห ไหลไปก่อน เอาอีก ไหลอีก ยังไง เออ ดอกนี้ถือว่าสวย ถือว่ามาดีอ่ะ มาเรื่อยๆแล้วกันนะ เอา แตกมาแถวหนึ่งหกสิบบาท เฮ้ย เพิ่มเบ็ด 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 เบ็ดยี่ เบ็ดยี่ ขอสักยี่สิบหมุนไป เบ็ดยี่ ขอสักยี่สิบหมุนไป ขอหมุนไปทีละสิบก่อนแล้วกัน ไปก่อน ไหลก่อน มาไหม มาไหมดอกนี้ยังไง ไหล โอ้โห มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ ปึ๊บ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  ไปกันอีกสิบหมุนนะ ไปไปไป เราแค่ยี่สิบหมุนพอไหมนี้ ดูทรงแล้วมันมาเรื่อยๆแล้ว เอ้ย ดูดิ อื้อหือ แม่งเอ้ย โอ้โห เต็มกราฟมาสองพันแปดนะ โอ้โห ไม่เข้าอ่ะ หนูไม่โดดสักรอบเลย เพิ่มเลย เพิ่มเลย เอาสามสิบหมุนเลยรอบนี้ เป็นสามสิบ สามสิบหมุนเลย ไปกันนะลุยกันนะดอกนี้โดดไม่โดดไม่โดดนะจ๊ะ <laughs> เสียดายจัดเสียดายจ้าเลยคนดู เออลุยก่อนนะ ไหลก่อนนะ เออไปดิไหลดิ อึบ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 ยังไง ดอกนี้ยังไงไหลก่อน โอ้โห เฮ้ยมาปะเนี่ยมาปะเนี่ย ต้องมาหน่อยแล้วแหละจังหวะนี้ต้องมาหน่อยแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่โดดไอ้หนูไอ้หนูลีลาแม่งดีจัดหลายรอบมานะหลายรอบมานะไอ้หนูนะ แม่งเอ้ยโคตร โอ้ยเอาโดดเฉยกำลังจะบ่นเลยไอ้หมี่กำลังจะบ่นเลยคนดู เออโดดเฉยเลยเว้ยมาปะอือหือ โอ้โห ยังไงยังไงโอ้โห นิดเดียว โอ้โหลีลาแม่งดีจัด อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย หวายลงเกือบเต็มกราฟไว้ดอกนี้หกพันนะโอ้โหสวย ลงดอกนี้สวย โอ้โหไหลกันสวยฮะเพิ่มเลยเพิ่มเลยลองห้าสิบสักสิบหมุนก่อนไป ไล่ไปเรื่อยๆไอ้หมีไล่เรื่อยๆอ่ะโนส่วนโนแกนะ ไปลุยกันก่อนนะดอกนี้ ไปลุยเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาไหมไม่มา ไปไหลกันก่อนเอาสามสิบหมุนเลยรอบนี้ โอ้โห งานว่าว งานว่าวอ่ะงานว่าวรัวๆว่ะ ลุยลุยลุยโอ้ย ไม่ต้องโดดดอกนี้มาเต็มกราฟอีกห้าพัน โอ้ไม่ต้องโดดมาเต็มกราฟอีกห้าพันนะคุณดู เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหชาร์จไปหนึ่งดอกแต่ไม่โดดว่ะ อืมยังไงดีวะ จะมาไหมเนี่ยมันจะมาไหมเนี่ยไม้เนี่ย ประเด็นคือมันจะมาให้หมีหรือเปล่าวะมารอดูกัน โอ้โห สวยอีกห้าพัน ดอกนี้มาซะรวยสวยรวยโอ้โหปะ ยังไงไหลก่อน เฮ้ยโดดเปล่าเอ้าโดดแล้วไอ้หนูโดดอีกแล้วโอ้โหพอได้โดดรอบเดียวนี้โดดรัวๆเลยนะ มาสองรอบแล้ว
Oh no!
เออมาก่อน อือหือไหลก่อน เฮ้ยเฮ้ยเอ้าแล้วมันโดดอีก แล้วมันโดดอีกไง ดอกนี้มันโดดอีกไง นี่เอาเรื่องเอาราวอ่ะ ไปดอกนี้ห้าพันโอ้จุกจุก ห้าพันจุกจุกแล้วดอกนี้ ไหลต่อขอไหลร้อยเลย รอบนี้มีขอไหลร้อยหกสิบหมุนก่อนไป ทุนเริ่มมาแล้วยังไง บอกเอ้ย ยังไม่ถึงกับแตกหนักแตกหนักแตกเต็มแตกเต็มแตกหนักนะ ไปลุยกันก่อนโอ้ยชาร์จอีกแล้ว ไหนขออีกสักสิบหมุนดิขออีกสักสิบหมุนดิ ลุยก่อนอีกสิบหมุนแล้วกัน เออลุยไปก่อนเออดอกนี้ไหลไป โอ้ โอ้โห รอบนี้กำไรจะจัดแล้วไอ้หมีพอก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคนดูนะอย่าลืมทำกิจกรรม แจก เอ ดี พี ของหมีด้วยแล้วกันนะจ๊ะหมีไปก่อนเด้อ